ไปวิธีประกอบนะครับ เราทาน้ำมัน ให้ทั่วเลยนะครับ ให้ชุ่มเลย ทีนี้ต้องใช้คนสองคนนะครับ จับ คนละด้าน เกี่ยวเข้าไป เสียบ ด้วย อัดริมก่อนนะครับ ยังอัดริมไม่ได้ ต้องใส่ข้างก่อน
นี่ อัดริมก่อน
อัดริมก่อนก็ได้ ริมครับ อัดริม
ยืมไปเก็บหน่อย
ไม่ต้องตีแรงนะครับ พอแค่ ตึงๆพอ
อีพวกงูงานกันแบบนะ
นิดเดียว
รู้สึกว่า เห็นเห็นเห็นเจ้าของว่าอย่าไปบอกใครนะว่ากูอยู่ในพวกงานกูเห็นเขารู้กันทั่วหมดเลย
ต่อไปก็ใส่ฝาปิด ต้องเอานี้ให้เสมอก่อน เพราะ
ไม่ได้พูดอะไร
เพราะถ้าไม่เสมอแล้วเราใส่ฝาปิดไม่ได้
ก็ชัดจืดเลย
นี้ ได้เลย
พี่อย่าพูดใช่ไหม
นี่คานเป็นอันเรียบร้อยครับ ต่อไปเสาก็ทำเหมือนคานนะครับ ทาน้ำมัน ให้ทั่ว ริมเหมือนกัน แล้วก็ใส่ฝาปิด ตัวหนอน
ใส่ชุดอย่างโฟร์แมน
ตัวนี้
โอ้ตลกจัง คิดถึงตอนตัวเองจักรยานตลกตลก ไอ้เหี้ยหันไปเห็นรถนึกว่ารถโกรธตกใจแม่กู
นี้
แม่กูถูกหวยแม่จะซื้อซาเล้งให้ผัว
ไป ชิ้นสุดท้ายนะครับ นี่ ตัวนี้ เสียบเข้าไป ง่ายๆ
แล้วเวลามันส่งกลับไปส่งเองเหรอ
เป็นนั้นจบครับเตรียมปูนเทได้เลย